อย่างหนึ่งเนี่ยเวลาคนที่อายุมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะบอกว่าเอ๊ะเวลาไปส่องกระจกเนาะจะดูไอ้กระดูกไหปลาร้าที่มันอยู่ติดกับกระดูกตรงเนี้ยบางทีมันจะนูนออกมา แต่ก็บางคนก็มีอาการเจ็บบางคนก็ไม่มีอาการเจ็บนะอย่างรายเนี้ยมามาดูตรงนี้นะอันนี้กระดูกอันนี้บอกนี้คือเป็นกระดูกไหปลาร้านะเคสนี้คนไข้ผอมแล้วเสร็จแล้วบอกว่าเอ๊ะตรงนี้มันทำไมมันนูนอยู่ผิดปกตินะข้างนี้ก็นูนแต่ไม่นูนไม่เยอะเนาะแต่ข้างนี้นูนเยอะเห็นไหม แต่ว่าคนไข้บอกว่าถามคนไข้เจ็บไหมคนไข้ก็บอกไม่เจ็บนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาหลักๆเนี่ยเวลาคนไข้อายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยกระดูกข้อต่อตรงนี้มันจะเป็น
มันก็ทำงานเนาะตัวหมอ
ใช่ทำงานเยอะ
<laughs> มันทำงานเยอะ
ไอ้ตรงเนี้ยกระดูกมันเป็นกระดูกไหปลาร้าแล้วมันจะต่อกับกระดูกทรวงอกตรงนี้เนาะเนี่ยแล้วตรงนี้บางทีมันมีการเคลื่อนออกมาได้เนาะ คือซึ่งตรงเนี้ยมันมักจะเจอได้ในคนที่อายุเยอะๆคนไข้ก็ตกใจบางทีบอกว่าเออมันเป็นมะเร็งหรือเปล่าเป็นก้อนเนื้องอกเป็นติดเชื้อ
เออเขาก็ตก กลัวมันเป็นเนื้อละกะ
เป็นอะไรกลัวเป็นเนื้องอกส่วนใหญ่คนไข้กลัวเป็นมะเร็งแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยแบบนี้ไม่ได้เป็นอันตรายนะครับแต่ว่าสำหรับท่านคนอื่นนะถ้าเกิดว่ามีปัญหาแบบนี้ควรจะไปให้แพทย์ประเมินดูนิดนึงอย่างน้อยก็เอ็กซเรย์ดูนิดนึงเนาะถ้าเกิดเอ็กซเรย์ดูไม่มีลักษณะการทำลายกระดูกไม่มีอะไรก็สบายใจได้นะครับเนาะอย่างเคสนี้ไปเอ็กซเรย์กระดูกมาก็ปกติดีนะก็มันเกิดจากการเคลื่อนของข้อนี่แหละสบายใจได้เนาะครับ
อ๋อลูกสาว ลูกสาวก็มากลัว